สวัสดีค่ะ วันนี้ พบกับแม่ตุ๊กกับพี่ภูมินะคะ เดี๋ยวจะพามาดูที่ดินนะคะ ที่ดินแปลงที่เท่าไหร่คะพี่ภูมิ
แปลงที่ 22 ครับ
ที่ดินแปลงที่ 22 นะคะ ตั้งอยู่ที่ไหนคะ
ตั้งที่อยู่คลอง30ครับ
ที่ ค่ะ แล้วก็ตำบลอะไรคะ
ตำบล องครักษ์
ตำบลบางปรากฏค่ะอำเภอองครักษ์จังหวัดอะไรคะ
นครนายกครับ
ค่ะที่ตรงนี้ที่พี่ภูมิ ยืนอยู่ตรงนี้เป็นอะไรคะ
ถนนหน้าแปลงครับ
ค่ะถนนหน้าแปลงที่ดินนะคะ จะเป็นคอนกรีตนะคะนี่นะคะ ถนนหน้าแปลงที่ดินจะเป็นคอนกรีตกว้างเท่าไหร่คะ
13
กว้าง 13 เมตรนะคะ ซึ่งที่ดินตรงนี้นะคะ มีพื้นที่กี่ไร่คะ
2 ไร่
2 ไร่ราคาเท่าไหร่คะ
ราคา 2.8 ล้านบาท
ไม่ใช่ค่ะ ราคา 2.4 ล้านบาทนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูพื้นที่โดยรอบของแปลงที่ดินตรงนี้กันเลยนะคะ ที่ดินตรงนี้จะมีหน้ากว้างนะคะ หน้ากว้าง 64 เมตรนะคะ ลึก 50 เมตรนะคะ อันนี้นะคะคือแปลงที่ 22ที่ดินมีน้ำประปายังคะพี่ภูมิ
มีแล้วครับ
ไหนอยู่ตรงไหนคะ
ตรงนี้
ไหนไปชี้ซิ
ไม่เห็นอ่ะ
นู่นไง นั่นนะคะ จะมีประปาบาดาลหน้าแปลงที่ดินแล้วนะคะ แล้วก็มีไฟฟ้านะคะ นี่นะคะ ไฟฟ้า3เฟสหน้าแปลงที่ดินแล้วนะคะ นี่นะคะ แล้วก็มีรั้วคอกม้านะคะ3ด้านแบบนี้นะคะ นี่อันนี้คือถนนหน้าแปลงที่ดินนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูในแปลงที่ดินกันเลยค่ะ ที่ดินตรงนี้นะคะ อยู่ห่างจากถนนสี่เลนประมาณ ถนนสี่เลนนย2024นะคะ2024องครักษ์บ้านนานะคะ ประมาณ3กิโลเมตรนะคะ พอเราวิ่งมาจากถนนรังสิตนครนายกนะคะ วิ่งเข้ามาจนถึงคลอง30นะคะ พอถึงคลอง30แล้วเราเลี้ยวขวา มาวิ่งมาบนถนนนย4015นะคะ อีก3กิโลเมตรนะคะ แล้วก็ ที่ดินจะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะคะ สังเกตฝั่งซ้ายมือจะมีรั้วคอกม้า นะคะ แล้วก็เลี้ยวเข้ามาได้เลยค่ะ ก็ จะที่ดินจะอยู่ ฝั่งซ้ายมือแล้วก็เลี้ยวเข้ามานะคะ อันนี้คือแปลงที่22นะคะ สภาพ ก่อนการพัฒนานะคะ เดี๋ยว เราพาไปดูโดยรอบแล้วเราจะไปดูแปลงตัวอย่างที่ได้รับของเพื่อนบ้านที่ได้ซื้อไปแล้ว แล้วก็ได้รับการพัฒนาแล้วนะคะ ซึ่งที่ดินตรงนี้นะคะก็มีการซื้อไปแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าทีนี้ ลูกค้าซื้อตรงนี้ไว้หลายแปลงนะคะ ก็เลยแบบว่าอยากจะขายต่อนะคะ ซึ่งที่ดินตรงนี้นะคะ ราคานะคะ2ไร่2ไร่2.4 ล้านนะคะ 2.4 ล้านบาทนะคะ อยู่ห่างจากมสวนะคะ ประมาณ 10 กิโลเมตรนะคะ นี่นะคะ อันนี้คือสภาพโดยรอบของแปลงที่ดินนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ ด้านท้ายของแปลงที่ดินนะคะ จะเป็นลำรางนะคะ ด้านท้ายของแปลงที่ดินจะเป็นลำรางกว้าง 6 เมตรนะคะ หนาม นี่นะคะ ด้านท้ายของแปลงที่ดินนะคะ จะมีลำรางท้ายแปลงแบบนี้นะคะ กว้าง 6 เมตรนะคะ เราก็จะทำการผันน้ำมาแบบนี้นะคะ ผันน้ำเข้าแปลงที่ดินแบบนี้ หนามเยอะจังเลย นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะพา บรรยากาศดีมากเลยนะคะ ตอนนี้ 5:30 นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูแปลงตัวอย่างกันนะคะ 2 ไร่ ราคา 2.4 ล้านบาทนะคะ พร้อมกับการพัฒนา ขุดบ่อ 75 ถึง 100 ตารางวานะคะ ลึก 2-3 เมตรนะคะ แล้วก็ ฟรีค่าโอนกรรมสิทธิ์ศาลาไม้ไผ่อีกหนึ่งหลังนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูตัวอย่างการพัฒนานะคะ ของ ลูกค้าที่ ได้ทำการพัฒนาไปแล้วนะคะ อันนี้ก็คือแปลงเพื่อนบ้านนะคะ นี่แปลงที่ 21 นะคะ แล้ว ลูกค้าโอนไปแล้วนะคะ นี่นะคะ ก็ ลูกค้าก็เอาฟางมาลงแล้วนะคะ ก็ขุดบ่อ นี่นะคะ ขุดบ่อแล้ว ไม่แน่ใจว่าลูกค้าจะปลูกอะไรนะคะ แต่ว่าก็เนี่ยนะคะ เอาฟางมาลง แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูบ่อตัวอย่างที่ลูกค้าขุดนะคะ นี่นะคะ เป็น ลูกค้าขุดบ่อแล้วนะคะ นี่ นั่นนะคะ เราก็จะทำท่อเข้ามาอย่างนั้นให้ลูกค้านะคะ เนี่ยนะคะ ถ้าเกิดว่าขุดบ่อเรียบร้อยแล้วน้ำก็จะใสประมาณนี้นะคะ อันนี้คือแปลงที่ 21 นะคะ แปลงเพื่อนบ้านเลยนะคะเนี่ย ตรงนี้ลูกค้าน่าจะทำเป็น ที่ปลูกบ้านนะคะ นี่นะคะ คือถ้าเกิดว่าหลังจากการพัฒนาแล้วมันก็จะไม่รกนะคะ เราก็จะทำการขุดบ่อแล้วก็ปรับหน้าดินให้ลูกค้าเรียบร้อยเลยค่ะ แล้วถัดมานะคะนั่นนะคะจะเป็นแปลงที่ 20 นะคะ อันนี้ลูกค้าก็ เพิ่งโอนไปเมื่อตอนเดือนมีนานะคะ นี่นะคะ โอนไปเพื่อเมื่อตอนมีนา ลูกค้าก็ได้เข้ามาทำการพัฒนาแล้วนะคะโอ้ทำ เข้ามาปลูกพืชแล้วนะคะ นี่นะคะ ไม่รู้ว่าอะไรบ้าง หลายอย่างเลยนี่นะคะ นี่ลูกค้า ก็ได้เข้าไปเอามายัง โอเค นี่นะคะ ที่แปลงนู้นนะ
ข้าว
นู่นแปลงนู้นไปเอามา
ใส่แล้วนะ
ไม่ไปเอาของตัวนู้นมาเร็วๆ
แต่หนูใส่แล้วนะ
ก็ไปเอามาไม่เป็นไร อันนี้ก็คือ ลูกค้าปลูกฝรั่งนะคะ นี่นะคะฝรั่ง นี่นะคะ ลูกค้าก็ ต่อท่อน้ำมาแบบนี้นะคะ นี่ปลูกฝรั่ง อันนี้ไม่รู้เลยว่าต้นอะไร แปลงนี้ลูกค้าทำไส้ไก่ด้วยนะคะ นี่นะคะคือศาลาที่เราแถมให้ลูกค้านะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ลูกค้าก็ เอาตู้คอนเทนเนอร์มาลงนะคะ นี่นะคะ ตู้คอนเทนเนอร์มาลง แบบนี้ สวยงามนะคะ นี่นะคะก็คือสภาพหลังการพัฒนาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ไม่รู้ลูกค้าปลูกอะไร เอาฟางคลุมไว้ด้วย อันนี้เป็น ลูกค้าขุดเป็น infinity นะคะ รูปแบบบ่อตัวนี้ ลูกค้าขุดเป็น infinity นะคะ ส่วนถัดไปนะคะจะเป็นแปลงที่ 19 นะคะ อันนั้นก็โอนไปเมื่อเดือนมีนาเช่นกันนะคะ นี่ลูกค้าเอาฟางมาลงเรียบร้อย ปลูกพืชเรียบร้อยเลย ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแปลงที่ 19 นะคะ อันนี้ลูกค้าก็เพิ่งโอนไปเมื่อเดือนมีนาเช่นกันนะคะ ลูกค้าก็ได้มาลงต้นไม้ไว้เยอะเลยค่ะ นี่นะคะ นี่ลูกค้ามาลงต้นไม้ไว้เยอะแยะเลย นี่นะคะ โอ้ สวยงามมาก แปลงนี้ เนี่ยค่ะ อันนี้ลูกค้าขุดบ่อเป็นบ่อปลาวาฬนะคะ นี่นะคะ บ่อปลาวาฬ อันนั้นน่าจะเป็นลูกค้าน่าจะปลูกตะไคร้แล้วก็ใบเตยนะคะ นี่นะคะก็คือว่าสภาพหลังการพัฒนามันก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ ตรงนี้ลูกค้าน่าจะทำที่ไว้ปลูกบ้านนะคะ สวยงามมากนะคะ อันนี้พื้นที่2ไร่เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ 2ไร่เหมือนกัน ก็ อันนี้น่าจะเป็นอะไรนะเนี่ย ชะอมปะเนี่ย อันนี้เป็นลำรางท้ายแปลงนะคะ กว้าง6เมตรนะคะ นี่นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ลักษณะการพัฒนาแล้วก็พื้นที่โดยรอบตรงนี้นะคะ ก็พื้นที่2ไร่ราคา 2.4 ล้านบาทนะคะ แล้วก็ถ้าลูกค้าสนใจยังไงนะคะ สามารถนัดชมที่ดินได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0806161806 นะคะ มีแค่แปลงเดียวเท่านั้นนะคะ คือแปลงที่ 22 นะคะ ถ้าอยากได้ที่ดินตรงนี้ยังไงนะคะ ก็รีบโทรมาสอบถามและสามารถนัดชมที่ดินได้เลยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ